โอ้ย
มาขอแบ่งจั่งใดไสมาแบ่งคืนแหน่เปยังนี่
ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยให้ชีพ
เอามาแบ่งในนี่ป้าด
บ่แม่นอันนี้มันครึ่งหนึ่งของเจ้าตั่วหนิเอามา
น้อยบดจังไดหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยให้ชีพ
สามแถบ
เฮ็ดหยังเกาะ
คุยหยอกกันคุยกินเพิ่นหยอก
เฮ็ดชิปอิหยัง เฮ็ดชิปอิหยัง คือมีหมอก
ป้าอันนี้งามแท้นี่
แบ๊วบ่
อันนี้มันมันบ่งามดอก เอามาทางนี้ซะ
บ่มันเข้ามันเข้าแขนข้อยเขาลงล็อกแล้ว
เปีย
แม่น เอาไก่น้อยทางไหนมันฟักอยู่นำหมู่นี้
ไก่หน่อยถึงฝน
เรียกว่าใครหน่อย
ไก่หน่อยถึงฝนบ้างเลย
มันคือไก่น้อยแท้มาฟักอยู่นำหมู่นี้แหม
เป็นแต่ว่าบอกง่ายเถอะ
เอ้าเอ้าเอ้าแม่นหยัง
ไม่ยังไม่ยัง
แต่งอิหยังบ่คือจั่งฟ้อนผู้ชายผู้หญิงจั่งซั้นโอ๊ยเนาะงึด งง
กอดเสาแล้ว
งง กอดเสาเถียงเลยติ
ฮอน
โอ้ยชม ชมลูกค้าดีจังเลย
สวัสดี อ่า พระเอกวีวี่นะครับ ยามเช้า
อ่าพระเอกโบ้แต่ไม่เคยไปพักโรงแรมป่ามดเลยนะ
สวัสดีครับ อุ๊ย ไม่ ยังไม่ได้ไปแถวนั้นเลย
เออแต่ไปก็ไปเลย
รอบนี้ เราไปสิมีไปทางนั้นบ่ฮึ
มีทางปันปันก็ไปประจำ
ถ้ามีเดี๋ยว รอบนี้ต้องไปให้ได้ เพราะว่า
โอเค
มันจะปิดวงแล้วเดี๋ยวไม่ได้เจอป๋ามดสักที
นี่ครับพระเอกโบโบครับผม โอเค
ขอบคุณกำลังใจครับ
นี่ครับพระเอกรูปหล่อของเราครับนิสัยดีด้วยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพระเอกต้นรูปหล่อโอ้โหอะไร
แม่นผู้นี้อยู่บ่ว่างหั้นนี่บ่แม่นผู้นี้นะ
ผู้ใด
ผู้นี้ไปลัก อั่น อั่น ปลากระป๋องพระอาจารย์มั้งแลงแม่นผู้นี้อยู่บ่
วัชระนางฟ้าวัชระ
เคสอิหยังคือแบ๊วแอ๊บแบ๊วดีแท้นี่ โทรศัพท์ อั่น มีจินสรุปเคสกับคนนี่สลับ อั่น เข้ากันบ่นี่ เคสกับคนนี่เขาได้น่ารักคือกันบ่นี่
คือกันกระดอ
คือเนาะ
คนกระนารักกระดอ
นี่เบิ่งแต่ไก่น้อยนะเจ้าคือบ่ใส่ชุดเหลืองมาคู่กัน ชุดไก่น้อยนี่แหม
ใส่คือกันบ่ได้มันสิคือหมากมันคือสิผู้หมากทุเรียนเนาะ
ติ
เฮี้ยงข้างกันเนาะ
อุ๊ยบักทุเรียนรุ่นนี้คือสิ
อ่าปันปันครับ ดีใจกับน้องๆนะ
แต่งหน้าโทนไก่น้อย
โจ้
ครับแม่ ป๊าด จักโดนแล้วแม่ได้พ้อกัน
อีแม่มาซื้อกับข้าว อั่น
แม่นบ่ ก็เลยมา อันนี้ยามมื้อเช้าเลยบ่แม่
ก็เลยเห็นสาวน้อยก็เลย ลง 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 แล้วเบิ่งหมู่ถาม
ป๊าด สุดยอดแรงมาซื้อกับข้าวแต่ว่าเห็นสาวน้อย
ลงลงเออ มาเห็นสาวน้อย
ว่าแม่นอั่น
ลงแม่ อุ๊ยออนซอน
เจ้าของช่องกล้องค่ะ
บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
จักแม่น
แม่มาอยู่ทางพี้เลยบ่ มาอยู่บ้านเลยบ่
ก็อีพ่อเสียเนาะ
แม่นบ่
เออ
แล้วก็มาอยู่บ้านเลยแม่นบ่บัดนี้
แม่น เดี๋ยวเฮ็ดบุญพู้นล่ะจั่งสิขึ้นไปอยู่นำแม่อูคือ้
โอ
เก่า ให้เฮ็ดบุญแล้วก่อน
เดือนยามใดแม่สิได้ขึ้นไปพู้นบัดนี้
ก็ปีหน้านี่ล่ะ
โอ้ ครับ
เออ ปีหน้านี่ล่ะ
เดินห้างกันในเวลาจะได้ถ่ายรูปมันจะคุ้มค่าหมดเลย
แม่ถ่ายนำกันซะก่อน
แต่เบิ่งลูกชายมีแต่ผู้ใหญ่ใหญ่ อีแม่อวยคือสิดีใจเนาะ
ครับผม
ไปล่ะไปเทกแคร์เออ
สั่วสิได้มาพ้อกันครับแม่เดี๋ยวเก็บของก่อนครับทางนี้ก็ดาย
เออเออ
สิได้เดินทางกลับ แม่นครับ ก่อนกลับ โอ๊ย
เสียงศูนย์ว่ะ
เราแหผู้ใดน้อนี่น้อ
ไม่มาท่านแล้ว
ของแม่นม
เห็นนอนรับอยู่น่ะ
มื้อเช้านี้บ่มีไผพาไปหาฟืนเลย
เห็นนอนรับจะโมอยู่นี่เห็นนอนรับอยู่นี่บ่ลุก
แต่ยังว่านอนหลับ
เอาตกสากเจ้าอยู่เลยนี่
บ่ลุกนี่คือว่า
คือว่า
ยากน้ำมูเถียงกัน
เออเถียงว่า
คือบ่ลุกแล้วก็ได้ว่าเสียงเขาเสียงกัน
อียูนี่กับอียูนี่มันเถียงกันอียูนี่กับห้องมันใส่ยูนี่ว่า มันลองว่าไอายสิรอหรือไอายสิแต่ง
เออ
อีนี่ห้องไม่ขึ้นเขาว่าเขา
ไผล่ะร้องบัดนี้
เขาเถียงกันใน
อืม
เขาเถียงกันจนว่าเฮานี่บ่ได้ลุกขึ้นไปเตยล่าเข้าใจ
เจ้าเป็นผู้ตัดสินติเจ้าฟังเขาติ
บ่ได้ตัดสินนอนมึงมาเถียงกันซื่อๆนี่แหล้ว
เอ้า
คนตกฉากคนตกฉากมัน
เจ็บอยู่บ่ตกจาก
ว่าไงเขาโต๊ะฉากไป
พ่อพาเขาไปหาฟืนน่ะ
พาเลินนี่แหละอีห่านี่วะ
เอ้ยอีห่าเลยบ่
เขารอมั้งสิ
เออ
ปานไหนนอไอายสิรอแล้วไอายสิแต่ง
อีหนึ่งเด้ซั้น
อีนั่งอันนี้ห้องมันใส่เขาว่าเดี๋ยวรอว่าสั่นอีนี่วะปานไหนแม่หรือไอายสิแต่งหรือไอายสิรอพะนะ
รอสิแต่งกับแต่งสิรอนี่ติ
เออเขาก็นอนอยู่นี่
เฮ็ดจั่งใดนอนจั่งใดบัดนี้
นอนเฝ้าเขาอันเถียงกัน
อดได้อยู่บ่บัดนี้
นอนอดมาได้เลยมื่นตาขึ้น
เออ
มามื่นตาขึ้นยังไงเทั้งหันวะแทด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 พะนะ
แท้ๆว่าเขาสิลงนั่นติ
เออ
อ๋อ มานอนฝันคักฝันแหน่แท้น้อ
เมียมึงกูนอนฟังกูนอนฝันอันฟังบุรีเถียงกันจนกูไม่ได้ลุกขึ้นเตยล่าพะนะ
ฝันจะได้มาฝันยาวก็เราก็เดียว
เฮ้ยเมียมึงเอ้ยสิดอก
ก็เลยบ่ได้ตื่นเต้ยลานำหมู่ซ้ำ
บ่มื่นตาขึ้นแม่แล้วถือมาไล่เมียซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้น้ำมูซ้ำ
โอ๊ยตาลิโตนชาติแท้เนาะบัดนี้
ไปเถอะบอกไว้เถอะปีหน้าปีหน้าพอดีถือมาคือเก่าหั่นแหละ
มึงน่าใครกูนอนนี่กูพอดสองอีนี่กูด่าข้อมัน
จัดการมันบ่บัดนี้ มื้ออื่นสิบ่เอาเพลงใหม่มาร้องอีกติมื้ออื่นนั่น
ฮะ
สองอีใดสองอีใดนี่
นอนสองอีไหนเถียงกันอยู่หันจนว่า
มื้ออื่นสิบ่กอดแล้วบ่แต่งหรือแต่งแล้วบ่กอดอีกบ่มื้ออื่นนั่นน่ะ
ฮะ
มื้ออื่นสิบ่กอดแล้วบ่แต่งแต่งแล้วบ่กอดอีกบ่
กูจะโมโหจักผู้ใดผู้ใดเป็นหยังบุ
ลุงลุงเก็บไฟให้หน่อย
อุ๊ยลุง
อีสันดานมึงเอ้ย
อุ๊ยลุงพะนะ อุ๊ยลุง ลุงจั่งใด
ไปเรียกพยาบาลครับกูว่ามึงเอิญมึงมาเอิญกูลุง
เออ
สันดาพอมึงจะเอิญกูลุงคนเนี้ย
เออ อันนี้ยังมาเอิ้นลุงบัดนี้
ปาด มาแอบแต่งไม่ยิ่งเกิดใจละนอนที่ห้านี่คือกันอย่าอายคนก่อนมาแต่งกูวัน
นี่แต่งผู้หญิงตินี่
บอ
กูเลี้ยวไปไอ้ยี่ไหนสูไม่ยิ่งมากไหมตาเบิดเบิดที่สิเนาะ
คือว่าเป็น เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเกาะ เขาคือว่าเป็นชายแท้สิมาเต้นแต่งผู้หญิงจั่งใด
กูเมื่อย
คือว่าชายแท้ซั้นน่ะ
แล้วผ้าลอยเห็นลมฝนมาตกแล้วเนาะเอารถไทยล่ะบาด
รถบอส
รถหัวนอกสมรสตะนี่
ไปไสไปนอนไสมื้อนี้
นอนมาแล้วเนาะนอนตัวสุมกินคอนเสิร์ตไปแล้วเนาะ
เอ้าบ่ไปนอนบ้านนั่น
รื้อออกแล้วก็พับ
โศกเสียกติ
อ๋อมันสิได้ซักเหม็น
ไปโศกบ่มื้อนี้
เชื่อมัน
กลับบ้านแพงเลยเหรอ
จะกลับบ้าน กลับบ้านแพงไงเพราะว่า
แค่นี้กอล์ฟแหม
เย็นนี้เขามีนัดกัน
อันนี้จะกลับนิคมนะ
เออฝากคิดถึงพ่อกับแม่ด้วย
เอ้า เขาบอกว่ามันมีแดนหญิงใหม่บอก
อะไรให้ถึงใครเกาะ
เนาะ
ฝากคิดถึงใครเกาะ
พ่อกับแม่กับน้องสาว
โอ้ยจะร้องไห้แล้ว
อ้าว
บอกว่าแม่หนูคิดถึง
คุณรู้คิดถึง
ไม่ได้กลับไปหาหรอกเพราะว่าทำงานอยู่
ปู่กับย่าบ่ ปู่กับย่าติ
อยู่กับย่า
ฝากคิดถึงปู่กับย่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเบิ่งคลิปอยู่เดะนี่
ได้
ฝากเพิ่นอีกแหน่
ได้ตุ๊กตาหมีให้
เอ้าไปด่าเขาจั่งใด
ได้ตุ๊กตาหมีครับอยากได้อุ้ยคือหอมมาทุเรียนเห็นด้วยเลย
มันก็บ่ได้กินตั่วสิมาอั่นปานใดน้อสิแต่งสิรออยู่นี่
โอ้ยหอมมาทุเรียนแน่หน่อย
ไปไหน
บ่ได้กินง่าย
บ่ได้กินดอกว้ายนี่กูได้รับเป็นเงาะปลาแล้วมืออื่นมือฮื้อนี่
ลำเป็นทุเรียนโลดบ่ต้องเป็นเงาะ
เดือนหน้าก็วันเกิดเขาแล้วนะ
วันที่เท่าไรอะ
เอ้า
เดี๋ยวเผื่อมีของ
ที่ล่ะบ่
มีของขวัญมีของฝันให้
สิมาของขวัญหยังเดี๋ยวต้องถามแล้วก่อนถ้าสิฮักเขาอีหลีโมจะฮอดวันเกิดเขา
เอ้าก็บอกใหม่ตั่วเนาะมันปีต่อปี
กายมาจักปีแล้ว
เผื่อวันเกิดเจ้ามันเปลี่ยนปีต่อปีเฮ็ดจั่งใด
มันปีละไม่ติ
เออ มันปี ปี ปีใหม่ห่ามันบ่ตรงเก่าเดะซั้น
เนาะพ่อดูที่เฟซก็แล้วกันไม่บอกหรอก
โอ๊ยเล่นเฟซอยู่เหรอ เฟซบุ๊กชื่อว่าอะไร
พวกลูกดาวคะนอง
เปลี่ยนไปเรื่อยเฟซ เฟซบุ๊กก็ยังเปลี่ยน วันเกิดก็สิเปลี่ยนคือกันตั่ว
วันที่เก้าไงวันเกิดเขาอะ
เก้าเดือนกร กรกฎา
เอิดต้องงอเขา
ป๊าดสิได้หยังน้อให้น้อนี่น้อ
ไม่เอาขวดให้มาขามให้ก็ได้ดอก
หมูน้อยตัวหนึ่งติ หมูน้อยบ่
หมูเบาหรอกคันเลี้ยง
บ่ได้เอามาให้เลี้ยงเอามาให้ปิ้ง
ผงซักฟอก
ว้าย
เอาไม่มึงเลยเชะ
แรงอยู่นะ เอามาทำไมอะผงซักฟอก
เขาคุยมากเลย
อุ๊ย วันเกิดซื้อผงซักฟอกให้ปุ๊กลุกพะนะ
อ่าอันอันใหญ่เอาใส่นี่ยัง
ไอ้อย่าง
อันสายไฟใหญ่
ยังไม่ใส่แล้ว
อย่ามาขึ้นฟ้อนผู้หญิงอีหลีเท่านี้นะใส่ส้นสูงพู้นติ
บอ
เอ้า
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดอีกเด้อว่ะ
คือหัว สมพมันบ่ตกดอกฝน
ว่าอีได้ฟอดเตือบตาเบิดเบิดกูเลี้ยวไปว่าโอ้ยอีผู้จัดการอีผู้จัดอีก
เฮ็ดท่าใดบัดนี้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดเกาะ โอ๊ยแต่สิว่าไปเนาะเออ
ก็ไอ้ก๊อฟมันฟ้อนเสิร์ฟผู้ชายแหม
สลับชุดกันติ โอ๊ยผู้หญิงผู้บักใหญ่
เอ็ดไปทัวร์แล้วมันฝนฟ้าเขาจะมาตกตามที่กฎหมาย
ตามฤดูกาล
โอ้ตาย
กฎหมายไหนสิมีฝนฟ้าอยู่นั่น
เป็นบ้า หมดแล้ว
เก็บของเตรียมทางเดินทางกลับ ไอ้ต้นกลับไสนี่ ฮะ บ้านแพงบ่
พอพี่จะออกไปพัก ไอ้ไม่ก็ว่า
อิหยังพ่อ
บ่ได้บ่ได้เล่นบ่
บ่มีหกคนบ่แม่นติไป พ่อถอดตุ้มหูน่ะมันสิลืม <laughs> ย้านแต่เขาบ่รู้ว่ามีตุ้มหูว่าโลด
ฮะ
บ่อั่นไอ้ตัวย้านแต่บ่รู้ว่ามีตุ้มหูซั้นดอก แม่นเบิ่งอยู่ว่างหั้นกำลังว่าสิว่านำอยู่ว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งแม่นบ่
เออก็บ่ว่าไง
เดี๋ยวกลับบ้านนั้นบ่เนี่ย
เว้านำนะสวัสดีไก่น้อย วนมาหา
ไม่เป็นไก่แล้ว
วนมาหาอีกรอบหนึ่ง
จะเก็บไก่แล้ว
จะเป็นอะไรทีนี้
อะไรนะ
จะเป็นอะไรทีนี้
จะเป็น
ก็หน่อยม้วนคนซีนบ่
เออ มีแต่ว่าสีฟ้าสีม่วงสีเขียว มันใหญ่มาจั่งใดจั่งดำปื้อๆออก ไก่น้อยเขาตั๋วขาย
ตายพร้อม
ตายพร้อมกันแล้วบ่เหลือ
พ้องตายติเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เราจะกินตีน้อยกัน
อุ๊ยจ่ายเงินค่ากางเต็นท์คุณพี่เพิ่นก่อน แล้วพี่เพิ่นสิเพิ่นสิร้ายอีก
เคลียร์เลยค่ะเคลียร์ทุกคนเลยค่ะ มาเดี๋ยวจะแจก
ฮะ
มันออกมาแรงแน่เนาะ
คาเลทคนค่ะฮะ
มันออกมาแรงแน่เนาะ
ออกมานี่ก่อน
มันออกมาแรงแน่เนาะ
ออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อน
เอาพี่น้องลำลาคลิปนี้ซะก่อนครับ อุ๊ยเบิ่งกระเป๋ากับคนแหมคือมาพายกระเป๋าแอ๊บแบ๊วแท้เอื้อยเจ๊ช้างพายกระเป๋า
ที่เดินทางที่เดินทางกลับบ้านนะจ้า
บ้านใด
ศรีสะเกษ
ไกลอยู่บ่จากนี้บ่ไกลเดะเนาะ
บ่ไก่ไปขึ้นบขสร้อยเอ็ด
กันทรารมย์
แล้วก็ลงอุบล
อันนี้ โอ้ย คือย้อนไปไกลแท้
แล้วก็ต่ออุบลมาลงกระทะล่มมันติดกระทะล่มแหม
บ่ลงวาริน
บ่
เอาพี่น้องลำลาซะก่อนนะครับ ให้พี่เลากลับชายแดนก่อน เอาล่ะพบพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็สิบ่ก็สิได้กลับบ้านคือกันมุกดาหารพ้อกันทางมุกดาหาร
ไปเก็บเห็ดก่อนครับไปเก็บเห็ดก่อน ตามไปเก็บเห็ดอยู่ลาวก่อน
เขาสิยิงเอาเด้อพ้อกันที่มุกดาหารครับพี่น้องปลายทางวันนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วพี่น้องลำลาคลิปนี้เด้อ อุ๊ยๆๆคือฟ้าวแท้สาวนี่มันคือฟ้าวแท้สาวเสื้อเหลืองนั่น
เก็บของหลายดี
ไปรับหลายเจ้าบ่ เอาพี่น้องลำลาคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เดินทางกลับบ้านพักแรมนะครับหลายๆคนมื้อนี้ครับ เอาลำลาไปก่อนพี่น้อง。